สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่น และท่านผู้ชม Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่าย พื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลา 17 นาฬิกาช่วงเวลาที่เป็นสาระอันเป็นประโยชน์และทดสอบความพร้อมของนักวิทยุสมัครเล่น ประจำวันพุธที่ 11 กันยายนพุทธศักราช 2556 ขณะนี้ เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชันและความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่นในความถี่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ครับก็จะนำสาระอันเป็นประโยชน์มาฝากอีกเช่นเคย ซึ่งจะมาพูดคุยเรื่องครับพลังงานทดแทน คือพลังงานแสงอาทิตย์ คราวก่อนก็ได้คุยกันไปคร่าวๆแล้วพอสมควรนะครับตอนนี้ ต้องขอขอบคุณครับข้อมูลดีๆและภาพจาก Exco Group ตอนนี้เราก็ต้องมาคุยกันก่อนนะครับว่า หลังจากที่มนุษย์เราใช้พลังงานต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ สมัยแรกๆมาเริ่มมาเลยทีเดียวก็ตั้งแต่ จะใช้พลังงานของน้ำมันหลังจากค้นคิดน้ำมัน ก็จะใช้น้ำมันจะเป็นน้ำมันดิบน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรก็แล้วแต่ครับจะใช้เป็นพวกน้ำมัน ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพวก ฟอสซิล ซึ่งคือตระกูลถ่านหินเอามาใช้ต่างๆ พอตอนหลังครับเริ่ม มีปัญหาแล้วน้ำมันก็เริ่มแพง ค่อนข้างจะ มีปัญหาทางด้านการเมืองทางด้านเศรษฐกิจต่างๆก็ทุกคนก็จะต้องดิ้นรน กันมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะ ในด้าน ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยก๊าซ เรือนกระจก ซึ่งประเทศไทยเรา ก็ยังต้องพึ่งพา ครับการนำเข้าพลังงานต่างๆเนี่ยจากต่างประเทศ ซึ่งพลังงานทางเลือกทางหนึ่ง เพื่อที่จะไปทดแทนครับการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยให้ได้ 25% ก่อนก็ยังดีเป็นการช่วยลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศด้วยทางหนึ่ง และก็ช่วยการกระจายความเสี่ยงครับในการจัดหาเชื้อเพลิงเพื่อการผลิตไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น ซึ่ง ทั้งน้ำมันเตาก็ดีพลังงานจากน้ำจากเขื่อน บางครั้งปล่อยน้ำเอามาปั่นไฟมากเกินไปเดี๋ยวน้ำก็ไม่พอทางด้านเกษตรอีก อาจจะใช้กังหันลมบ้างก็ต้องมีนะครับอะไรก็แล้วแต่ ที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าให้มาใช้ได้เนี่ย จะต้องพยายามนำเข้ามาใช้เลยทีเดียวอันนี้ก็คือพลังงานครับจากแสงอาทิตย์ก็เป็นพลังงานเลือกทางหนึ่งเพราะว่าน้ำจากเขื่อนก็ดี กังหันลมก็ดี หรือพลังงานจากแสงอาทิตย์ก็ดี อันนี้แหละครับจะเป็นการช่วย ลด ปัญหาทางด้าน ปล่อยก๊าซจากเรือนกระจกขึ้นมาจะทำให้โลกร้อนขึ้นเราก็เป็นวิธีการช่วยวิธีการหนึ่ง ส่วนศักยภาพต่างๆครับในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ของประเทศไทย เรา โชคดี อย่างหนึ่งครับเนื่องจากภูมิประเทศของเราเนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรทำให้รับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยปีหนึ่ง สูงกว่าประเทศอื่นๆของโลกเลยทีเดียวซึ่ง จากข้อมูลของดาวเทียมก็ดีครับมีการวัด แล้วก็ ค้นคว้าอนุรักษ์พลังงานต่างๆครับพบว่า พลังงานแสงอาทิตย์ของประเทศไทยเนี่ยมีความเข้มของรังสีแสงอาทิตย์ครับเฉลี่ยทั้งปีนะประมาณ 18.2 เมกะจูลต่อ ตารางเมตร ซึ่งส่วนใหญ่ จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดศรีสะเกษอุบลราชธานีอุดรธานีบางส่วนครับอยู่ในพื้นที่ ภาคกลางตอนล่างเช่นสระบุรีลพบุรีพระนครศรีอยุธยา ฉะนั้น จะส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีศักยภาพมากทีเดียวในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ถึง 10,000 เมกะวัตต์ อันนี้แหละครับโดยทางรัฐเขาก็ส่งเสริมนะให้ภาคเอกชนเนี่ยลงทุนโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้น ในด้านรูปต่างๆรูปแบบต่างๆทั้งสนับสนุนในด้าน มาตรการด้านลดภาษีมั่งให้สิทธิประโยชน์ต่างๆมั่งเพื่อสร้างแรงจูงใจไง ให้มาลงทุนกันมากๆขึ้น หรือจะสนับสนุนด้านวิชาการ มีการยกเว้นภาษีนำเข้าวัตถุดิบต่างๆเช่นแผงโซลาร์เซลล์ต่างๆครับ แล้วก็ จัดหาแหล่งกู้เงินทุน หมุนเวียนต่างๆผ่านสถาบันเงินต่างๆให้ช่วยให้เอกชนเนี่ยมี แรง ที่จะ ลงทุนผลิตกระแสไฟฟ้าแสงอาทิตย์ได้ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 3,393 เมกะวัตต์แล้ว ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ย ที่เขาสนใจครับเข้ามาลงทุนทำโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ต่างๆเนี่ย คนที่จะเข้ามานะครับจะต้องศึกษาให้ดีครับจะต้องมีความพร้อมในหลายๆด้านเช่นต้องมีที่ดิน มากพอสมควรเลยในการสร้างโรงไฟฟ้า เนื่องจากการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ1 เมกะวัตต์เนี่ย เขาคำนวณออกมาแล้วครับต้องใช้พื้นที่ตั้งแผงโซลาร์เซลล์ถึง15 ไร่นะ รวมทั้งจะต้องศึกษาสภาพภูมิอากาศการสร้างโรงไฟฟ้าครับว่ามีความเหมาะสม อย่างไร และจะต้องมีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งมีความสำคัญครับไม่แพ้ไอ้เจ้าตัวแผงโซลาร์เซลล์ด้วยเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยอายุการใช้งานเขาเนี่ยอย่างน้อยเกินกว่า 25 ปี ซึ่งจะทำให้ค่าบำรุงรักษาค่าดูแลต่างๆแต่ละปีเนี่ยค่อนข้างจะสูง ส่วนตอนนี้เราก็ต้องมารู้จักกันครับว่า พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานจากธรรมชาติซึ่งมีความสะอาดปราศจากมลพิษเมื่อเอามาใช้เนี่ยนะครับตอนนี้ ทั่วโลกเนี่ยครับหันมาใช้ตัวนี้แล้วเพราะว่าน้ำมันเริ่มมีปัญหาและเริ่มขาดแคลนแล้ว เพื่อเป็นพลังงานทดแทนครับที่มีศักยภาพสูงทีเดียว ซึ่งใช้ไม่มีหมดเลยโดยเฉพาะประเทศไทยหรือประเทศที่อยู่ในแถบเส้นศูนย์สูตรเนี่ยอาจจะได้เปรียบประเทศทางด้านยุโรป โดยเฉพาะการนำแสงอาทิตย์ครับมาผลิตไฟฟ้าจะมาเสริมความมั่นคงครับใน ระบบไฟฟ้าของประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญช่วยลดปัญหาโลกร้อนอีกทางหนึ่งที่เรากำลังรณรงค์กันทั่วโลกนี้ ปัจจุบัน นะครับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยครับที่จะดึงเข้ามาใช้เป็นประโยชน์เนี่ยเขาจำแนกว่าเป็น2ประเภทคือ ผลิตไฟฟ้าด้วย เซลล์แสงอาทิตย์ส่วนหนึ่งแล้วก็ผลิตด้วยความร้อนจากแสงอาทิตย์ส่วนหนึ่ง เราต้องแยกให้ออกถ้าผลิตไฟฟ้านะครับ ด้วยแสงอาทิตย์สามารถเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวแล้วก็เหมาะสมกับประเทศไทยมากเลยเพราะอะไร การที่จะใช้เซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยการนำสารกึ่งตัวนำเช่นซิลิคอนผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่อผลิตครับเป็นแผ่นบางบริสุทธิ์ ซึ่งจะสามารถดูดกลืนพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็เปลี่ยนเป็นพาหะนำไฟฟ้า ทันทีที่แสงตกกระทบกับบนแผ่นเซลล์ก็จะเกิดถ่ายทอดพลังงานครับระหว่างกันเลยทีเดียว พลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าก็คืออิเล็กตรอน ขึ้นในสารกึ่งตัวนำสามารถต่อเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทีเดียวถือว่าใช้งานได้เลยทีเดียว จากหลักการดังกล่าวเนี่ยครับเขาก็นิยมใช้กันอยู่2กลุ่มนะกลุ่มแรกครับ เป็นเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยกึ่งตัวนำประเภทซิลิคอน จะแบ่งลักษณะการผลึกนะครับเป็นผลึกเดี่ยว ก็มีเป็นผลึก เป็นรูปผลึกครับแล้วก็แบบไม่เป็นรูปผลึก ซึ่งรูปผลึกเนี่ยเขาแบ่งเป็น2ประเภทเหมือนกันว่าผลึกเดียวเป็นเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดแรกเลยทีเดียว ที่ได้ผลิตออกมาจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ แล้วก็มีลักษณะเป็นซิลิคอนหนาครับประมาณ300ไมครอน หรือที่เรียกว่าเวเฟอร์ ส่วนที่2เป็นการผลึกรวมเนี่ยครับเป็นเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยที่ได้รับการพัฒนาครับขึ้นมาเลยทีเดียวเพื่อเป็นการลดต้นทุนของโซลาร์เซลล์แบบผลึกเดียวจะได้ประหยัดขึ้น และแต่คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานครับไม่ได้ยิ่งหย่อนกันเลยทีเดียวใกล้เคียงกับผลึกเดี่ยวเนี่ยมากที่สุด โดยโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ครับส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยจะนิยมครับประเภทนี้ทีเดียวเพราะว่าโรงไฟฟ้าประเภทนี้ตอนนี้กลุ่มของ Exco Group เขานำเข้ามาอยู่แล้วก็ใช้อย่างเป็นรูปธรรม ส่วนที่สองครับเป็นแบบที่ว่าไม่มีรูปเป็นผลึก ซึ่งเป็นฟิล์มครับของ Amorphous Silicon ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเนี่ยที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาอีกเพื่อให้ประหยัดต้นทุนและก็เวลาในการผลิต ซึ่งเป็นฟิล์มบางๆขนาด 0.5 ไมโคร น้ำหนักเบามีความยืดหยุ่นครับกว่าแบบผลึกเหมาะกับใช้โรงงานไฟฟ้าขนาดใหญ่
จะมีใครมีอีกเหรอ
ซึ่งเหมาะสำหรับแบบนั้นในบ้านเราเนี่ยโรงงานไฟฟ้าครับใหญ่ๆนะที่นำเซลล์แสงอาทิตย์ครับประเภทนี้มาใช้เนี่ยคือลพบุรีโซล่าซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ประเภทฟิล์มบาง ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และก็ใหญ่ติดอันดับของโลกด้วยสิเพราะอะไร เพราะเขาสามารถใช้เซลล์แสงอาทิตย์ครับมากกว่า 545,000 แผงอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยครับตั้งอยู่ในพื้นที่มากกว่า 1,200 ไร่ในจังหวัดลพบุรีถือว่าใหญ่มากนะอันนี้ครับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเซลล์แสงอาทิตย์ครับที่ประกอบด้วยที่ไม่ใช่ซิลิโคนนะครับซึ่งเป็นเซลล์แสงอาทิตย์ที่มีคุณภาพสูงเนี่ย 25% ครับมีราคาแต่มีราคาสูงมากไม่นิยมนะครับที่จะใช้ในพื้นโลกเราส่วนใหญ่จะไปติดตั้งนะครับเกี่ยวกับพวกดาวเทียมแล้วก็ระบบรวมแสงเนี่ยเป็นใหญ่จะไปใช้นู่นนะครับนอกโลกในอวกาศมากกว่าเป็นการพัฒนาครับที่จะใช้เซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยเพื่อที่ให้มีราคาถูกลงและก็สามารถมาใช้ได้มากขึ้นในอนาคตตอนนี้อยู่ในระหว่างการปรับปรุงพัฒนาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยใช้แค่ 7% เท่านั้นเองซึ่งถือว่ามีปริมาณน้อยมากครับการนำพลังงานแสงอาทิตย์ครับมาผลิตไฟฟ้าเนี่ยนอกจากนิยมใช้เนี่ยเป็นเซลล์แสงอาทิตย์แล้วส่วนใหญ่ครับยังคิดค้นเทคโนโลยีเอาความร้อนจากแสงอาทิตย์มาผลิตไฟฟ้าด้วยมีลักษณะคล้ายๆครับแว่นขยายซึ่งเป็น เลนส์ เนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์ในการรับแสงหรือกระจกต่างๆนะครับเอามารวมสะท้อนแล้วก็หมุนไปตาม ดวงอาทิตย์เพื่อรวบรวมความร้อนจากแสงอาทิตย์ต่างๆครับมาไว้ที่จุดเดียวกันให้เป็นจุดโฟกัสเลย เรียกว่าระบบความร้อนรวมแสง ทำให้เกิดความร้อนสูงแล้วก็ผ่านไปยังตัวกลาง เช่นน้ำก็ดีหรือน้ำมัน แล้วนำน้ำหรือน้ำมันเนี่ยครับที่ร้อนเนี่ยไปหมุนกังหันต่างๆไปหมุนกังหันเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าอีกต่อหนึ่ง ระบบความร้อนแบบนี้ครับแบบศูนย์รวมเนี่ยปัจจุบันครับยังไม่ค่อยแพร่หลายมากนักเนื่องจากต้นทุนเนี่ย ผลิตค่อนข้างจะสูง กว่าการใช้เซลล์แสงอาทิตย์ครับและยังสามารถผลิตไฟฟ้าเนี่ย จากรังสีโดยตรง ได้เท่านั้นเอง ฉะนั้นแสงอาทิตย์ครับ จากทะเลทราย อันนี้จะเหมาะแล้วก็ระบบผลิตนะครับไฟฟ้าความร้อนจากแสงอาทิตย์ไม่เหมาะกับประเทศไทยเพราะประเทศไทยเนี่ย แสงอาทิตย์ส่วนใหญ่จะเป็นรังสีครับกระจายอยู่แล้วมีเมฆมากมันจะได้ไม่เต็มมันไม่คุ้มในเชิงพาณิชย์นั่นเอง การผลิตไฟฟ้าครับจากความร้อนแสงอาทิตย์ก็ยังแบ่งย่อยๆอีก นะครับตามกระบวนการต่างๆในความร้อนของตัวกลางเพื่อที่จะนำไปหมุนกังหัน นะครับเพื่อที่จะผลิตไฟฟ้าต่อไป ซึ่ง ข้อมูลเหล่านี้นะครับก็จะประกอบด้วย ระบบราง พาราโบลิกนะครับประกอบด้วยรางยาวๆเนี่ยนะโค้งเป็นมิติเลยครับแล้วก็รับตัวแสงติดตั้งอยู่บนระบบหมุนเนี่ยของดวงอาทิตย์ที่เป็นแกนเดียวกันทำหน้าที่รวมแสงอาทิตย์ครับให้สะท้อนไปยังท่อขนาดแนว ขนานกับแนวรางเนี่ยครับเพื่อถ่ายทอดความร้อนของเหลวเนี่ยครับหรือน้ำมันเนี่ยไหลผ่านท่อจริงๆและกลายเป็นไอไปขับเครื่อง ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าต่อไปหรือจะใช้ก๊าซธรรมชาติเข้ามาช่วยเสริมก็ได้ ส่วนต่อมาครับเป็นระบบหอคอยประกอบด้วยตัวรัดความร้อนซึ่งตั้งอยู่บนหอคอยครับล้อมรอบด้วย แผงกระจกขนาดใหญ่ซึ่งมีจำนวนมากครับแล้วก็จะหมุนไปตามดวงอาทิตย์สะท้อนไปเป็นตัวรับความร้อนและของเหลวให้ระเหยเป็นไอแล้วก็ไปขับกังหันอีกทีหนึ่ง ส่วนนี้นะครับกำลังวิจัย เพื่อจะมีส่วนใหญ่ครับอันนี้นิยมมากในประเทศสเปนเลยทีเดียว ซึ่ง อีกอันนึงครับ เป็นระบบสลิงครับที่จะใช้ร่วมกับสลิงและความร้อนเนี่ยครับดึงจากดวงอาทิตย์แล้วก็ไปผลิตกระแสไฟฟ้าผ่านความร้อนให้กับลูกสูบต่างๆครับเพื่อไปขับ ต่างๆอันนี้นะครับจะมีการสะท้อนคลื่นแล้วก็ขับสองแกนหมุนดวงอาทิตย์ต่อจากข้อมูลคร่าวๆแล้วครับ ที่ได้คุยให้ฟัง ว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าครับด้วยความร้อนจากแสงอาทิตย์เนี่ยยังมีข้อมูลที่เจาะลึกเลยทีเดียวแล้วก็สลับซับซ้อนมากกว่านี้อีก มันเขาจะมีแบบจำลองนะครับในการผลิตไฟฟ้าจากความร้อนแสงอาทิตย์ประเภทต่างๆเนี่ยให้เราได้ศึกษาค้นคว้า อะไรเนี่ยจากตนเองเลยครับที่ศูนย์การเรียนรู้ ชื่อว่า Green Education ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณโรงงานไฟฟ้าลพบุรีครับโซราจังหวัดลพบุรี อันนี้ เพื่อเป็นสถานที่ที่จะศึกษาเรียนรู้เรื่องพลังงานทดแทน โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ครับซึ่งเป็นแหล่งที่รวม พลังงานความรู้อย่างมีคุณค่ายั่งยืนเลยในประเทศไทยแก่เยาวชนและ ประชาชนทั่วไปติดตามได้นะครับติดตามได้ไปดูได้ติดต่อไปที่ Green Education ที่ โรงงานไฟฟ้าลพบุรีโซล่าลพบุรีครับอันนี้ก็จะได้ข้อมูล ตอนนี้เราก็ต้องมาคุยครับว่า ปัจจุบันเนี่ยโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ครับที่แตกต่างกันมันขึ้นอยู่กับว่าเงินทุนของแต่ละบุคคลที่เขาจะมาลงทุนแต่ที่ในเมืองไทยครับนิยมใช้กันอยู่เนี่ยเวลาเนี้ย ที่ใช้กันอยู่ก็คือ2ประเภทคือแบบติดตั้งแบบที่อยู่กับที่ ติดตั้งแบบอยู่กับที่เลยครับเขาเรียก Fixed System ซึ่งเป็นการติดตั้งแผง เป็นแบบระบุตำแหน่งเลยครับชัดเจนเลยทีเดียวโดยยึดไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนได้เลยแต่ก็จะต้องมีการคำนวณครับจากข้อมูลเฉลี่ยเนี่ยของระดับความเข้มของแสงในแต่ละพื้นที่นะไม่ใช่นึกดีๆจะติดตั้งเลยนะครับจะต้องมีการคำนวณว่าองศาที่ตกกระทบมาจะตั้งมุมไหนองศาไหนอะไรต่างๆนี่ จะต้องมีการคำนวณเพื่อให้หาองศาครับแล้วก็ติดตั้งแผงเนี่ยเพื่อรับแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดในการมุมสะท้อน แล้วก็การติดตั้งแบบหมุนครับตามดวงอาทิตย์ ตัวนี้ tracking system ซึ่งการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับแบบที่อยู่กับที่เนี่ย จะทำให้รับค่าพลังงานต่างๆเนี่ยจากแสงอาทิตย์เนี่ยได้ดีเฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้นเอง หรือประมาณเนี่ยนะครับ 5-6 ชั่วโมงนะต่อวันเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยจากทางด้านตะวันตกไปตะวันออกเนี่ยที่จะให้ตรงเป้งเนี่ยเขาคำนวณมาก็ได้ประมาณนั้นนะครับไม่เกิน6ชั่วโมงเท่านั้นเอง เนื่องจากดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีการเคลื่อนที่เขาอยู่ตลอดเวลาจากด้าน ตะวันออกไปตะวันตก แผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ครับที่ติดอยู่กับที่เนี่ยจะรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้เต็มที่ในเวลาเที่ยงวันเท่านั้นเองครับแล้วกลางคืนก็ใช้ไม่ได้เลยทีเดียว จะทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานของแผงเซลล์แสงอาทิตย์ไม่เต็มศักยภาพเท่าที่ควร แต่ข้อดีก็มีครับติดตั้ง แบบเซลล์แบบแสงอาทิตย์แบบนี้จะมีต้นทุนในการติดตั้งไม่สูงมากนัก จะได้ประหยัดครับโดยเฉพาะการ ดูแลรักษา อย่างเช่น โรงงานผลิตพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ลพบุรีโซล่าจังหวัดลพบุรีครับ ซึ่งมีการนำระบบติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยแบบที่อยู่กับที่มาใช้กันเลย แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ที่นี่ มีนะครับ มากกว่า 545,000 แผงนะครับไม่ใช่น้อยเลยนะเต็มที่เลย ซึ่งติดตั้งบนคานโลหะครับซึ่งเขาใช้ชื่อว่าซูเปอร์ไดมา มีความคงทนต่อสภาพความชื้นสูงด้วย แล้วก็ติดตั้งอยู่บนฐานครับรองรับจากแท่นปูนซีเมนต์ซึ่งมีการผสมพิเศษออกแบบมาเพื่อการใช้งานเฉพาะเลยทีเดียว เพราะว่า ทางโรงไฟฟ้า อันนี้เขาได้อายุสัมปทานเนี่ยครับ25 ปีฉะนั้น แท่นปูนก็ดี เหล็กยึดโครงสร้างต่างๆก็ดีครับจะต้องอยู่ให้ได้25 ปีเพื่อที่จะ มี ประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายมีการปรับพื้นเททรายครับหินกรวดเนี่ยรองพื้นหนาเนี่ยอย่างน้อย10 เซน เพื่อลดจำนวนวัชพืชที่จะขึ้นมาเขาจะแทรกมาค่อนข้างจะยากลำบากดีกว่าดิน มันจะได้ดูแลรักษาถอนง่ายขึ้น ไม่งั้นจะส่งผลให้เซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยครับจะมีปัญหา ตัวเซลล์แสงอาทิตย์อันนี้แบบฟิล์มบางๆเนี่ยครับจะหันหน้าเนี่ยไปทางด้านทิศใต้ ทำมุมกับพื้นดินครับประมาณ10 องศาซึ่งเป็นมุมที่ผ่านการคำนวณมาแล้วอย่าง ครับพิถีพิถันเลยทีเดียวเพื่อจะทำให้การผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ยก็จะจ่ายต่อเข้าไปยังระบบสายส่งของการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับหรือกฟผ. ไปตามสายส่งจนถึงศูนย์ควบคุมการจ่ายไฟฟ้าเขต3ครับซึ่งเขาจะรับผิดชอบทางภาคเหนือเนี่ยทั้งหมดเลยแล้วก็จ่ายไฟฟ้าแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าจังหวัดต่างๆตามภาคเหนือตอนล่างครับภาคกลางตอนบน อย่างเช่นจังหวัดลพบุรีบ้าง เพชรบูรณ์ ชัยนาท อุทัยธานีนครสวรรค์เป็นต้นอันนี้แหละครับ ซึ่งเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง แต่กว่าจะคืนทุนได้เนี่ยต้องใช้เวลามากพอสมควร ซึ่ง การทำแบบนี้ครับก็มีข้อจำกัดเหมือนกันครับว่า แผงเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยที่อยู่ในการใช้งานเนี่ยครับไม่เต็มศักยภาพเหมือนกัน ที่จะผ่านออกมาการเขาก็จะต้องมีการปรับปรุงมีการพัฒนาครับเขาคิดออกแบบให้แผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยสามารถเก็บพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ครับแบบหมุนอีกตามดวงอาทิตย์อาทิตย์ขึ้นก็หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยครับจะได้เก็บได้มากกว่าแทนที่จะ 5-6 ชั่วโมงอาจจะได้ประมาณสัก10 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ไปตามดวงอาทิตย์ตั้งแต่เช้าครับจดเย็นจดค่ำอย่างอัตโนมัติเลยโดยใช้เซ็นเซอร์มามีการตั้งเวลาควบคุมตำแหน่งการแผงที่หมุนเนี่ยครับเคลื่อนที่ตามดวงอาทิตย์ ตลอดช่วงเวลากลางวัน สำหรับโรงไฟฟ้าที่มีการติดตั้งแบบหมุนดวงอาทิตย์ครับ4แห่งแรก ของประเทศไทยได้แก่โรงไฟฟ้า SPP2 อยู่ในจังหวัดสระบุรี แล้วก็ SPP3 อยู่จังหวัดศรีสะเกษ SPP4 นะครับอยู่ในระหว่างการอยู่รอยต่อของจังหวัดศรีสะเกษกับอุบลราชธานี แล้วก็ SPP5 อยู่101ครับทั้งหมดนี้ อยู่ในความดูแลและดำเนินงานของ Exco Group ซึ่ง 4-5 จังหวัดที่เอ่ยมาแล้วครับได้ วิเคราะห์ แล้วก็ได้ อะไรล่ะครับมีการตรวจสอบอย่างดีแล้ว จนกระทั่งมาตั้งในนี้เพื่อให้ได้แสงอาทิตย์เนี่ยส่องมากที่สุดตามที่เขาได้คำนวณแล้วครับแล้วก็สำรวจออกมาแล้ว นอกจากนี้แล้วยังมีแผงโซลาร์เซลล์ครับแบบคงที่เนี่ย ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ส่วนใหญ่ครับในประเทศไทยก็ยัง นิยมใช้อยู่เหมือนกัน ครับอันนี้ ซึ่ง การทำงานครับของแผงอันนี้จะสามารถหมุนตามดวงอาทิตย์เมื่อหมุนตามดวงอาทิตย์เนี่ยครับความเข้มของแสงเนี่ยได้สูงสุดทั้งวัน โดยเฉพาะเวลากลางวันแล้วก็ควบคุมจากเซ็นเซอร์ ปัจจุบัน ก็มีครับ โรงงานไฟฟ้าอย่างที่ว่านี้ครับ หมุนเนี่ยตามดวงอาทิตย์มาใช้แล้วของภาคเอกชนเนี่ย4แห่งเหมือนกัน ครับ4แห่งแรก ออกมาใช้นี้ซึ่ง สามารถที่เอ่ยไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับสามารถผลิตไฟฟ้าได้30เมก ครับดำเนินการนะครับแล้วก็ยังมีการ หมุนนะครับใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ย SPP2 เนี่ยกำลังผลิต8เมกะวัตต์ก็อยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี แผงแสงอาทิตย์แบบผลึกรวมครับซึ่งมีแผงของเขาเนี่ยมากกว่า 34,000 แผงบนพื้นที่205 ไร่ ซึ่งมีลักษณะเป็นแขนกลนะครับหมุนไปหมุนมาเป็นแผงอันนี้ ซึ่งสามารถที่จะ การทำงานของซอฟต์แวร์แล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆครับความเข้มของรังสีดวงอาทิตย์ต่างๆเนี่ย เลยตั้งองศาหมุนเนี่ยครับหมุนตามรับแสงมากที่สุดครับ ในช่วงเวลา ทำงาน ซึ่งเป็นการทำงานโดยอัตโนมัติครับ จะหมุนไปตามดวงอาทิตย์เนี่ยเขาคำนวณแล้วครับเขาจะหมุนเนี่ย ทุกๆ8นาที จะหมุน1ครั้ง เปลี่ยนมุมนะครับองศาที่หมุนต่างๆเนี่ยครับก็ ไปเรื่อยๆ3องศา แล้วก็ใช้ เวลาหมุนเนี่ย20วินาทีเหมือนกัน การทำงานเนี่ยแต่กรณีฉุกเฉินนะครับเขาก็มีในกรณีฉุกเฉินเนี่ยครับ ก็จะในกรณีเช่นมีพายุลมแรงติดต่อกันนานเกิน15วินาทีเนี่ยคอมพิวเตอร์ครับก็จะสั่งแผงเลย พลังแสงอาทิตย์เนี่ยทุกแผงเลย ให้หันมุมขนานกับพื้น ให้อยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่ง home ทันทีเลยทีเดียวครับเพื่อความปลอดภัยไม่ให้แผง ไอโซลาร์เซลล์เนี่ยครับที่ทำเนี่ย โดน อะไรกระทบชำรุดเสียหายได้ ซึ่ง ในกรณีนี้ ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ตามปกตินะครับพอทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะต้อง เคลื่อนมาอยู่ในเป็นปกติเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็ยังต้องรู้นะครับว่า โรงงานพลังงาน แสงอาทิตย์ที่เป็นโรงผลิตไฟฟ้าครับ ที่เรียกว่าโซลาร์ฟาร์มมันใหญ่มากเลยนี่ครับเป็นฟาร์มแล้วต้องเรียกแบบว่าเลี้ยงสัตว์เลยทีเดียวแบบปศุสัตว์นับว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเนี่ยครับที่ใช้เจ้าหน้าที่ไม่มากเพราะส่วนใหญ่เนี่ยการบำรุงรักษาดูแลก็น้อยเพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็ควบคุมอยู่ในห้องปฏิบัติการ ใช้คนน้อย แต่ตอนลงทุนตอนแรกครับค่อนข้างมากเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ย จะมีราคา ค่อนข้างสูงถ้าจะเปรียบเทียบกับโรงงานไฟฟ้าใช้เชื้อเพลิงประเภทอื่นครับหรือก๊าซธรรมชาติหรือจะเป็นถ่านหิน เนื่องจากอายุการใช้งานของเซลล์แสงอาทิตย์ทั่วไปเนี่ย เขาจะยาวนานกว่า 20 ปีขึ้นไปแล้วอุปกรณ์ที่ติดตั้งครับไม่มีส่วนใดเคลื่อนไหวจะนิ่งเลยทีเดียว เพียงแต่ไม่มีอะไรมากระทบเขาแล้วกันมันก็จะไม่ ชำรุดเสียหาย ถึงอย่างไรนะครับการเดินเครื่องต่างๆในการบำรุงรักษาโรงพลังงานของไฟฟ้าแสงอาทิตย์ก็ยังต้องอาศัยวิศวกร ซึ่งมีความชำนาญเป็นพิเศษ มาดูแลครับบำรุงรักษาต่างๆอย่างตลอดเวลาแล้วก็จะต้องเช็คระบบต่างๆเนี่ยอย่างละเอียดละออเลยเพื่อให้มีการผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากที่สุด แล้วก็เต็มที่มากที่สุดฉะนั้นถึงจะใช้คนน้อยแต่ก็ต้องใช้คนที่มีความสามารถและก็ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเข้ามาประกอบ ในการ นะครับควบคุมดูแลควบคุมการบำรุงรักษาต่างๆซึ่ง อย่างลพบุรีก็ดีนะครับหรือต่างๆของในกลุ่มเขาเนี่ย เขาจะต้องมีเป็นผู้ที่มีความชำนาญครับในการเดินเครื่อง บำรุงรักษาต้องครบวงจรเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งเนื้อที่แหละครับของทางด้านลพบุรีโซล่าครอบคลุมพื้นที่กว่า 1,200 ไร่ และยังต้องแบ่งเป็นกะนะครับกะละแบ่งเป็น2กะกะละ8ชั่วโมงมีเจ้าหน้าที่ดูแลครับ เนื้อที่ 1,200 ไร่นะครับใช้เจ้าหน้าที่ดูแลเพียง35คนเท่านั้นเอง ประกอบเป็นฝ่ายปฏิบัติการซ่อมบำรุงครับแล้วก็รักษาความปลอดภัย ซึ่งใช้คนน้อยก็จริงแต่ นะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีค่าสูงแล้วก็ผลผลิตก็ได้มาก ตอนนี้นะครับการนำเทคโนโลยีชั้นสูงเข้ามาเนี่ย จะต้อง หาบุคคลที่มีความสามารถและเข้าใจ แล้วสามารถแก้ปัญหาซึ่งหน้าได้เพื่อไม่ให้เกิดการ ชำรุดเสียหายต่างๆค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวครับ ฉะนั้น ต้องมีการคำนวณคือพูดง่ายๆว่า ตั้งแต่วินาทีแรกครับที่พระอาทิตย์ส่องมาเลย เขาก็จะต้องมีการ คำนวณโดยคอมพิวเตอร์แล้วก็ ปรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็คนมีหน้าที่ควบคุม การเคลื่อนไหวต่างๆเท่านั้นเองครับว่าไม่ให้ ผิดอะไรต่างๆขึ้นมาเพราะว่าจะต้องหลังจากที่ผลิตกระแสไฟฟ้ามาแล้วก็จะต้องป้อนครับส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ย เข้าสู่สายส่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหลังจากนั้นแล้วก็จะต้องดูการ ทำงานครับจากคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับแล้วสั่งการโดยคอมพิวเตอร์เลยเนี่ยทุกอย่างเลยว่าการทำงานเนี่ยของแผงโซลาร์เซลล์ต่างๆเนี่ย ที่ได้รับแสงอาทิตย์มาเนี่ยทั้งหมดนะครับจนกว่าแสงอาทิตย์จะหมด แห่งวันนั้น อันนั้นก็จะต้องหยุดพักระบบต่างๆก็จะหยุดพัก แล้วก็ ผลิตใหม่ในช่วงเช้าครับ สำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ต่างๆที่ทางนี้ครับเขาจะต้องมีการฝึก ทักษะฝึกอบรม เรื่องโปรแกรมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะที่มันจะยุ่งยากครับคือเซตระบบเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์ครับชนิดหมุนเนี่ยครับให้ไปตามดวงอาทิตย์เนี่ย ให้ได้มากที่สุดให้คุ้มค่าที่สุดอันนี้ครับ ค่อนข้างจะยาก และก็ละเอียดอ่อนพอสมควร ซึ่งปกติแผงช่วงนี้นะครับก็คงจะ ใช้ ต้องคอยระวังเหมือนกันครับว่า ถ้ามีฝุ่นละอองก็ดีน้ำก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับเป็นหมดเป็นด่างเนี่ย ก็จะต้องมีการทำความสะอาดและก็ดูแลบำรุงรักษา อย่างใกล้ชิดครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าค่าแผงต่างๆเนี่ย ราคาสูงมากเลยทีเดียว นะครับ ก็ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยต่อกันในวันพรุ่งนี้ รายละเอียดต่างๆช่วงนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ